สวัสดีค่ะแคทนะคะ
สวัสดีค่ะ กันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง Greenlam Channel ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะสองคน
วันนี้นะคะกันจะพาทุกคนไปไขข้อสงสัยค่ะ เกี่ยวกับแผ่นลามิเนตกรีนแลมเกรดต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 กันค่ะ
อะไรนะคะ เกรดต้านไวรัสโควิด -19 น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มาลองติดตามดูกันนะคะ
แผ่นลามิเนตกรีนแลมเกรดต้านเชื้อไวรัส 19 แตกต่างจากแผ่นลามิเนตแบรนด์อื่นอย่างไร
แผ่นกรีนแลมลามิเนตของเรานะคะ มีคุณสมบัติถึง 3 คุณสมบัติด้วยกันค่ะ 3 in 1 ใน 1 เดียวนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือเราต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ และสามารถต้านเชื้อไวรัสชนิดอื่น ๆ ด้วยนะคะ และมาพร้อมกับ 2 คุณสมบัติค่ะ นั่นคือการ ป้องกันเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราอีกด้วยค่ะ
นานเท่าไหร่เชื้อไวรัสจะถูกทำลายเมื่อสัมผัสกับแผ่นลามิเนตกรีนแลมเกรดต้านเชื้อไวรัส
เมื่อเชื้อไวรัสสัมผัสกับพื้นผิวของแผ่นลามิเนตกรีนแลมเชื้อไวรัสนั้นจะถูกกำจัดไป 95% ภายใน 10 นาทีค่ะ และถูกกำจัดไปได้ 99% ภายใน 30 นาทีค่ะ และถูกกำจัดไปใน 100% ภายใน 45 นาทีค่ะ
การป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ของแผ่นลามิเนตกรีนแลมมีการทำงานอย่างไร
ด้วยนวัตกรรมของแผ่นลามิเนตกรีนแลมเกรดต้านไวรัสโควิด -19 สามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในระบบทางเดินหายใจ และขัดขวางการทำงานของ RNA ที่อยู่ในไวรัส ซึ่งเป็นสารพันธุกรรมที่ทำให้เชื้อไวรัสเนี่ยแพร่กระจายและก็เพิ่มมากมายค่ะ ซึ่งเมื่อสาร RNA ตัวนี้ถูกทำลายไป ก็จะทำให้เชื้อไวรัสถูกกำจัดหมดไปในที่สุดตามกันค่ะ
มั่นใจได้อย่างไรว่าแผ่นลามิเนตกรีนแลมเกรดต้านไวรัสจะสามารถป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้
แผ่นลามิเนตกรีนแลมเกรดต้านไวรัสโควิด -19 ได้รับการรับรองจากสถาบันระดับโลกคือ BTS และ RGCB และผ่านการทดสอบด้วยเทคโนโลยี QIA PrEP and AMP และ Laboratory Protocol จนได้รับมาตรฐานสากล ISO 21702 เวอร์ชัน2019 และ ISO 15189 เวอร์ชัน2012 จึงทำให้ทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะว่าแผ่นลามิเนตกรีนแลมเกรดต้านไวรัสโควิด -19 ของเราสามารถที่จะมีคุณสมบัตินี้ตลอดอายุการใช้งาน 100% ค่ะ
แผ่นลามิเนตกรีนแลมเกรดต้านเชื้อไวรัส มีส่วนช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง
แผ่นลามิเนตกรีนแลมเกรดต้านไวรัสโควิด -19 นะคะนวัตกรรมตรงนี้เนี่ยเราทำเพื่อจะบ่งบอกว่ากรีนแลมลามิเนตเนี่ยใส่ใจเรื่องสุขภาพ แต่นอกเหนือจากนั้นค่ะ เราก็ยังใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะกรีนแลมลามิเนตนี่ค่ะมีการผลิตโดยการควบคุมสารนะคะที่ปล่อยสู่บรรยากาศ คือสาร VOC และสารฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานของ Green Guard Gold อีกด้วยนะคะ และเรื่องราวของกรีนแลมลามิเนตเรื่องดีๆ สาระดีๆ เรื่องราวสนุกสนาน ยังมีติดตามต่อในครั้งต่อไปที่ Greenlam Channel ค่ะ ยังไงรอเจอกันนะคะ วันนี้แคทขอลาไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ